ส่งกำลังใจให้กับทีมงานครับ ด้วยการส่ง Super Chat และ Super Sticker ได้เลยครับ ส่งนะ ส่งนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและนี่คือ Face Off แฝดคนละฝาใครนะมาปลอมหน้าเรา แขกรับเชิญของเรา คุณอ๋องคุณพล คุณเบน และบูมสุภาพรสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมป่าต้องตกใจด้วยอะคะ
ดีใจหนูมาเจอกันเนี่ยเสียงแหบอีกแล้ว
ทุกทีเลยอะ
ตอนนี้ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่บ้างเนี่ย
รายการใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็ทำรายการ
ก็ถ้าป่าไม่ว่างรายการไหนหนูก็ทำได้
อะไร
แน่แน่แน่จะเก็บเงินเลี้ยงหลาน
แน่แน่ถ้ามาเป็นขโมยงานนิดนึงแล้วทำเป็นแหมแหมยิ้มแห้งเลย
คุณเพิ่งมา
ครับผม
เพิ่งมานะ
คุณอ๋อง
มาใหม่ครับ
เพิ่งมาเพิ่งเออรู้
ป๋าอย่าไปทะเลาะกับเขานะ
ทำไมอ่ะ
เขาสวนหมัดใส่ป๋าได้เลยนะ
ทำไมอ่ะเขาเป็นอะไรนักมวยเหรอคุณเป็น
เขาเป็นนักมวย
ครับผมเล่น
นักมวยเหรออ๋อมีซีรีส์
ครับผม
ใช่ไหมล่ะ
ละครนับแปดครับ
นับแปดมันเป็นเกี่ยวกับอะไรนักมวยเหรอ
เกี่ยวกับนักมวยครับนักมวยที่แบบว่า
เออ
ถ้านับถึงแปดปั๊บนี่คือโดนปรับแพ้อะไรอย่างเงี้ยครบสามครั้งนะครับ
ก็คือนับแปดแล้วถ้าไม่ไม่ลุกขึ้นมาพร้อมที่จะสู้ต่อก็คือแพ้
คือนะในเรื่องเราเป็นนักมวยนะ
ใช่ครับผมเป็นแชมป์มวยไทยครับก็ไปฝึกใหม่ทั้งหมดเลยครับกับพี่พลสองคนอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อเล่นด้วยกัน
ใช่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ใช่
พี่นี่พระเอก
นี่พระเอกครับผม
อ่า
นี่ก็พระเอกครับพระเอกร้ายครับ
ใช่ครับผม
โอเคเอาละเดี๋ยววันนี้นะมีแฝดสองคนเป็นของน้องเบน
ค่ะ
น้องเบนคนหนึ่งเป็นของเป็นของพี่คนหนึ่ง
พี่พลพี่พลค่ะ
นะพี่พลพี่พล พลเราเคยเจอด้วยเนี่ยเคยไปออกรายการนะ
ป่าก็จะเป็นอย่างนี้
ไม่เคยอันนี้มาครั้งแรกครับ
จริงเหรอ
จริงครับ
ทำไมเรารู้สึกว่ามีคนหน้าอย่างนี้คน
เขาดังเขาพระเอกดัง
รู้ไอ้เรื่องไอ้เรื่องไอ้
อะไรอะไรเรื่องอะไร
ย้อนยุคเป็นย้อนยุคใช่ป่ะ
เออใช่
ไอ้โบโบเล่นโบเล่นอ่าไม่เคยมา
เออ
Workpoint เนี่ยเหรอ
ไม่เคยเลยเหรอ
ไม่เคยครับ
รู้ไหมอยู่ Workpoint เนี่ย
รู้รู้ครับรู้
บางทีเราก็ไม่ต้องหาคำอะไรหรอกก็คือเริ่มรายการเลยอยากเห็นแฝดเลย เข้าใจป้าคือเขาบอกว่าเขาไม่เคยก็จะให้เขามาอยู่นั่นน่ะเออ
อ๋อ
บอกเขาบอกว่าเขาไม่เคย
ไอ้ ไอ้นี่ไอ้นี่เล่นป่ะเนี่ย
เขา ไม่ได้เล่นแต่จะเล่นเกมเนี่ยจะเล่นเกม
โอเคโอเค
จะเล่นอันนี้จะเล่นแล้ว
แฟนหนูก่อนหนูเคยไปเป็นแฟนแล้วนี่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่พี่บีน้ำทิพย์
ลำบากไหม ลำบากไหม
ลำบากมากเหน็บกินเลยขยับอะไรไม่ได้เลย
พร้อมไหมพร้อม
พร้อมมากสารแฝดค่ะ
โอเคสงสารแฟนมาพร้อมเลยแฟนคนละฝาครับเชิญเชิญ ร้องเพลงร้องเพลง
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเหมือนมาก
เหมือนโอเค
เฮ้ยเหมือน
เหมือน
รอใครสักคนที่จะไม่ทำให้ผิดหวังแต่พอลองสักครั้งฉัน
ใครวะ
ต้องตัวเล็ก
กลับไม่แน่ใจสักที
ต้องตัวเล็กไหล่แคบ
พอได้ลองรักดูก็ดูจะดีไหมแบบนี้และครั้งนี้ฉันจึงลองขอฟ้าไป
เล่นใหญ่ด้วยอ่ะ
เหมือนว่าฟ้าที่เริ่มใหม่ เหมือนว่าฟ้าครั้งนี้เป็นใจเหมือนว่าฟ้านั้นรู้นะฟ้านั้นรู้ว่าเป็นเธอ ดวงดาวที่ฉันคอยเฝ้ารอส่องสว่างท่ามกลางความมืดมนทำให้โลกทั้งใบนั้นดูสดใสขึ้นทันทีจะโคจรด้วยรักจากนี้จะรักเธอดูแลเธอให้ดี หากพระอาทิตย์นั้นดับไปและแสงของเธอจะหมดไฟให้หันทางนี้ฉันยังอยู่ที่เดิม
เสียงคุณมากอ่ะ
ก็เสียงเธอไง
อ๋อเสียงเป็นเหรอ
โว้ย
จะโคจรด้วยรักจากนี้จะรักเธอดูแลเธอให้ดี หากพระอาทิตย์นั้นดับไปหันมาแล้วไม่เจอใครให้หันทางนี้ฉันยังอยู่ที่เดิม
อ่าโอเคโอเคโอเค โอเคเสียงเสียงคุณมากเลยอ่ะไม่คุ้นนี่ไงเสียง มาบอ
เออเสียงเหมือนหนูมากเลยอ่ะ
ถ้าเธอเคยร้องเพลงนี้เหรอเธอเคยร้องไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยไม่เก่งอ่ะ ทำไม เอไอ
ใคร
เก่ง
นี่ที่ไหน นี่ที่ไหน Workpoint เขาเก่งอยู่แล้ว
เออไอ้นี่นึกอยู่นะที่ไหนวะ
นี่ถ่ายแล้วเหรอครับ
ไหล่แคบ
ก็ดูยังไงก็ใส่วิกแสดงว่าไม่ใช่ผมสั้นจริงๆเขาต้องเป็นคนผมยาว
ผมยาวไม่พอใจ
แฝดผมยาวไม่ได้ตัด
อยากเริ่มใหม่ให้เขาไปตัดวิก
เออเขาตัดวิกนิดนึง
พยายามแล้ววิกเช่าลูก วิกเช่ามาก็เลยไม่กล้าตัดทิ้งเออ
อืมโอเคค่ะ
แล้วทำไม
เขาไหล่ไหล่แคบ
ตัวเล็ก
ไหล่เล็ก ตัวเล็ก
ตัวเล็กเงี้ยเหรอ
ไหล่แคบ ไหล่แคบ
เด็กไหมเด็กไหม เด็กไหม
เด็กกว่าหนูอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูว่าน่าจะเด็กกว่าหนู
ใช่หนูก็ว่าเด็กหนูก็ว่าเด็กกว่าหนูด้วย
นี่ผู้ชายเขาไม่รู้สึกอะไรเลยนะ
ผมรู้สึกว่าเหมือน คล้าย
ใช่รู้สึกว่า
ขอโทษนะ ขอโทษนะ รู้ปะเนี่ยว่าเล่นเกมว่าเราดูแล้วเราลองจินตนาการว่าเป็นใคร
พยายามพยายามจินตนาการอยู่
พยายามจินตนาการอยู่พี่
โอเค เดี๋ยวพบตัวจริงเขาเลยเดี๋ยวหนูคุยกับเขาเลยนะ
ครับ
ได้ค่ะ
คุยกับเขาเลยนะอ่ะมามาสวัสดีครับ
ครับ
อ่า
เหมือนนะเนี่ย
โอเคสวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะนี่เบนเขาต่อว่าเธอนะ
เหมือนแต่แค่มีวิกนี่แหละที่โป๊ะ
เอา อย่าพูดเยอะป้าเบน
ป้าเป็นป้าเลยเหรอ
ใช่
เธออายุเยอะกว่าฉันหรือเด็กกว่าฉันไหนพูดสิ
เด็กกว่า
โอ้โหตาแข็งโกหก โอ้
นี่หนูมองกล้องหรือเปล่า
ตาแข็ง ตาแข็งโกหก
เธอมองกล้องเหรอเธอโกหกอยู่เหรอแฝด
ฉันไม่ได้โกหก
เสียงเบา โกหกค่ะ
ฉันไม่ได้โกหกจ้าอยากคุยกับน้องพลน่ะ
น้องพลแสดงว่าโตกว่าพล
โตกว่า
แต่ว่าพล
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเก้าครับ
เธอรู้ไหมว่าพลเขาเขาเขาเพิ่งมารายการเรา
ก็ติดตามน้องเขาอยู่ก็พอทราบเห็นปกติไปวิ่งบ่อย
เขาไปวิ่งที่ไหนเธอรู้เรื่องเขาได้ยังไง
วิ่งราวไหมป๋า
นั่นคือตลกใช่ไหมเนี่ย
ป๋าแก้ขำหน่อยก็ได้
อ๋อแก้ขัดหน่อยก็ได้
คนไม่เคยมา Workpoint ใช่ไหม
ไม่เคย
อยากชวนไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยวอะไรที่ไหนเนี่ยฉันอยู่มันตั้งนานแล้วฉันไม่เห็นรู้เลย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณในเมืองอีก
แสดงว่าเป็นคนที่มา Workpoint บ่อย
อุ้ยตาแข็ง
ตาแข็ง
ต้องเป็นคนที่มา Workpoint บ่อยโบท็อกมาหรือเปล่าตาแข็งเชีย
หน้าเธอค่ะทั้งหมดเนี่ย
แข็งมาก
ถ้าแข็งก็แข็งที่หน้าเธอนั่นแหละเบน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าตบกันนะคุณ
โอเคโอเคโอเคอันนี้ฉันไม่เถียง
อุ๊ยเราไม่เคยตบใครค่ะป๋าเราเป็นคนเรียบร้อย
นี่คุณจะทักคนเขาแล้วถ้าคุณจะจะทักทายเขาเรื่องอะไร
เห็นเขาไปออกกำลังกายค่ะป๋า
เหรอชอบไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วบางทีไปออกกำลังกายตามฟิตเนสเนี่ยเขาไม่ได้ไปคนเดียว
เหรอเอาไปกับใครอ่ะเธอรู้ได้ไงเธอแอบไปดูเขาเหรอ
บ้าป๋า ป๋าป๋าแต่ว่ามีคนไม่ฟังป๋านะแอบเมาส์อยู่ใส่เสื้อสีแดงอ่ะ
ใครวะ
เธอเธอเธอไปซื้อวิกที่ไหนมาฉันขอถามหน่อยฉันขัดใจมาก
เธอสงสัยอะไรกับวิกฉันเยอะแยะฮะเบน
โอ้ปะทะเยอะนะปะทะเยอะ
น้องอ่องลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่องลูก
เออ
อ่อนอ้อนนะเธอ
สีผมเท่จังเลยอ่ะทำที่ไหนเนี่ย
ขอบคุณครับ
เขาถามว่าทำที่ไหน ทำทำที่ไหน
เราเขาเขินเขาป๋า
เฮ้ยเขาเขินนี่ไงเขาเป็นเขานี่เขาเล่นละครนักมวยนะ
ป๋าถ้าถอดหน้าหนูไปนะเขาเขินแน่นอน
จริงเหรอแสดงว่าเธอ
งั้นถอดมาเลยได้ไหมครับ
อุ้ย
อ๋อรอนะเธอเธอรู้ไหมว่าขนาดนี้เธออยู่ในหน้าเบนนะเธอให้เกียรติหน้าเขาด้วยนะไม่ใช่ว่าเธออ้อนล้อไปเรื่อยนะไม่ได้ไปเสียเสียชื่อเขานะ
เธอเราสนิทกันไหมเราสนิทกันไหม
เอ้าจะสนิทกันได้ยังไงฉันคือเธอค่ะเบน
โอ๊ยมาถึงตัวจริงเธอสิเรารู้จักกันหรือเปล่าสนิทกันไหมเรารู้จักไหมหรือว่าแค่อยู่ในวงการเดียวกัน
เราก็วนเวียนกันอยู่ตรงนี้ทำเป็นจำไม่ได้
แล้วแล้วแล้วกับบูมเคยเจอกันบ่อยไหมเคยเจอกันไหม
ไลฟ์ตลอดอ่ะ
งั้น
ฉันไม่ค่อยชอบคนสกปรก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไม
เธอไม่ค่อยล้างจาน
ฉันน่ะจิตใจสะอาดที่เหลือสกปรกก็ได้
เขาไม่ค่อยชอบล้างจานค่ะป๋าน้ำเขาก็ไม่อาบสามวันที่บ้านเขาเนี่ยใช้เป็นจานกระดาษ
จะบ้าเหรอ แล้วเรื่องจริงหรือเปล่าไม่อาบน้ำสามวัน
พูดแค่วันเดียวไม่อาบน้ำตอนเช้าเฉยๆ เมื่อเช้าก็ไม่อาบทำไมอาบก่อนนอนแล้วอ่ะก็ใจเราสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้ไม่ใช่
ใจสะอาดใจสะอาดเธอบอกว่าน้องเบนเขาเขากลัวเรื่องอะไร
เขากลัวดำมากค่ะ
กลัวดำ
ค่ะ
คนอย่างเขายังกลัวดำอีกเหรอ
ป๋าปกติอะทุกคนเขาก็กลัวแดดกันทั้งนั้น แต่เบนเนี่ย
อืมทำไม
อยู่โรงเรียนนะป๋าเขาใส่แขนยาวยันเกือบปลายเล็บค่ะ
เออ ก็ไม่แปลกนะคนเราเดินตากแดดใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ธรรมดาก็ต้องใส่เสื้อแขนยาว
ป๋ามันไม่แค่นั้นไงกระโปรงเนี่ยต้องใส่เอวต่ำเพื่อให้มันยาวถึงตาตุ่ม
เออ ฮะ
โอ้โห
จริงเหรอวะ
ป๋าคนปกติที่ไหนเขาทำกันแบบนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวที่ถามจริงเธออย่างนั้นเลยเหรอ
เรื่องจริงคือหนูกลัวดำจริงๆตอนเด็ก
ตอนเด็กอายุเท่าไหร่
ตอนเด็กตอนนั้นน่าจะกำลังจะเข้ามัธยมอ่ะป่าเหมือนแบบเพิ่งกำลังจะเออปหกใช่
เฮ้ยปหกปหกปหกประมาณสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะไม่เกิน
ใช่ตอนนั้นแล้วตอนนั้นเหมือนเป็นช่วงที่เรากำลังจะเข้า
เป็นสาวน้อย
ใช่แล้วเมื่อก่อนตอนประถมอ่ะแต่ฟุตบอลไงหนูแต่ฟุตบอลเล่นแอบกำลังกาย
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ กลัวดำ แล้วเตะบอล
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าก่อนที่เราจะกลัวดำอ่ะหมายถึงว่า
ก่อนที่จะกลัวดำคือเราดำมาก่อน
ก่อนหน้านั้นน่ะ ดำมาก่อนเพราะด้วยความที่หนูเล่นออกกำลังกาย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ตั้งตั้ง
หนูดำมาก่อนเพราะหนูเล่นกีฬาใช่ไหมล่ะ อ๋อ
ใช่ พอเข้ามัธยมอ่ะเราเห็นรุ่นพี่สวยๆไงเราก็อยากขาว
คือไปไหนมาไหนก็ต้องใส่เสื้อแขนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พออยู่ในที่ร่มอยู่ใต้หลังคาเขาก็ถอดเท่านั้นเองใช่ไหมลูก
ไม่
ไม่ถอด ทำไมทำไมช็อตตลอดเลยวะ ไม่ถอดด้วย
หนูใส่เสื้อแขนยาวเรียนแล้วหนูอยากขาวเร็วๆอ่ะ
คืออยู่ในอาคารอ่ะเขาก็ยังใส่แขนยาวกระโปรงยาวแล้วไม่ใช่แค่กระโปรงนะป๋าถุงเท้าเขาลากขึ้นมาสูงคือกะว่าไม่ให้เนื้อหรือผิวตรงไหนเนี่ยโดนแดดหรือโดนแสงไฟ
เออ
ยู วี เลยป๋า
มันไม่มีแดดแล้วอยู่ในอาคารแล้วมันจะกลัวอะไร
มันมี ยู วี ไงป๋าแสงจากหลอดไฟอ่ะเขากลัวขนาดนั้น
เดี๋ยวนะ คือ อยู่ในนีออนก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ป๋า
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องปิดไฟเรียนไหมเนี่ย
มันมีพีคกว่านั้นป๋า
ทำไม
อยู่ในห้องน้ำเนี่ยเวลาอาบน้ำมันต้องเปิดไฟใช่ไหมป๋า
ใช่
ป๋าคิดดูเขาปิดไฟอาบน้ำเขาอาบยังไงก่อน
โอ้โห โอ้โห
อ๋องไอ้อ๋องว่าโอ้โห โอ้โห
ป๋าเขาจะแปรงฟันยังไงอ่ะ
ไม่หนูก็แง้มไงมันก็ได้เห็นมันก็เห็นอยู่
นี่จริงเหรอปิดไฟอาบน้ำเหรอ
เรื่องจริงเรื่องจริง ไม่เดี๋ยวก่อนหยุดอย่าอย่า
ป๋า
ทำไม
ยังไม่หมดเขาลื่นในห้องน้ำเพราะเขาปิดไฟเขานั่นแหละเขาทำตัวเขาเองป๋า
ลื่น ลื่นในห้องน้ำเลยเหรอ
เธอรู้ได้ยังไง
เอ้า แล้วมันจริงหรือเปล่า
จริงจริง ไม่แต่ต้องบอกก่อนเมื่อก่อนห้องน้ำบ้านหนูอ่ะคือมันเตี้ยเพดานมันเตี้ยด้วยความที่แสงมันจ้ามากๆเราก็เลยกลัวว่าเอ้ยจะดำไงเราก็เลยแบบปิดไฟ
เออ อยู่แค่นีออน
เอ้าเรื่องจริงอย่างเงี้ยมันเป็นทำให้เป็นกะได้นะป่ะ เอ้า ใช่
เขาพี่โมโหโมโห ต่อยต่อยเลย
ต่อยป่าแทนได้ไหม
แล้วมีครั้งหนึ่งก็คือแบบลื่น <laughs> ก็มันไม่เห็นอะไร
แล้วอ๋อมองไม่เห็นมองไม่เห็นลื่นหัวฟาดอันตรายนะเธอ
ใช่ เกือบแต่ไม่ค่ะยังรอดอยู่ยังมีชีวิตมาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเปิดไฟไหมหลังจากนั้นเปิดไฟเลยปะ
<laughs> ยัง <laughs> ก็ยังไม่เข็ดอยู่ดีก็มันยังไม่เจ็บนะ
จุดเทียนอะทำไมเราไม่จุดเทียน
เออจุดเทียนหนูเคย
ป่าคะ
อะไรคะ
งั้นเราลองดิมไฟไหมคะจะได้ไม่กระทบกับผิวเขา
ไม่ไม่ไม่อันนั้นคือเมื่อก่อนตอนนี้ไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วค่ะตอนนี้ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
ตอนนี้ อ๋อแต่ตอนนี้เธอก็ขาวอยู่นะ
อุ้ยถ้าขาวกว่านี้เป็นโรคแล้วนะ
และตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นแตกต่างไปเลยคือเมื่อก่อนต้องทาครีมทาผิวตอนนี้ไม่ได้ทาเลย <laughs> เหมือนไม่สนใจเหมือนเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนมันเด็กอ่ะ
แต่ก็ไม่ดำ
เออก็ไม่ดำ
เนี่ยยายโบนี่นี่
โบไหนโบใครใครโบ ใครโบ
ป๋า
สงสัยต้องเปลี่ยนพิธีกรแล้วมั้ง
เนี่ยบูนี่ตกตกซื้อแม่
ให้ข่าวมาก
ดำ
อันนั้นอันนั้นขี้ใครป๋า ป๋าอย่าไปจับ
อุ้ยนี่หมอ
ขี้ใครหืม
เดี๋ยวก็นะไอ้ข้างล่างเนี่ยมันตะโกนไปอย่าไปจับสกปรกสกปรก นี่ ไม่ได้สกปรกขนาดนั้น
แล้วไม่ได้มีเสียง
ป๋าแอลกอฮอล์ไหมเอาแอลกอฮอล์ฉีดมือหน่อยไหมป๋า
ไม่เป็นไรโรบ้าบอ
ไม่เป็นไรก็เนื้อเนื้อป่ายุ่ยติดอยู่ตรงเนี้ยยังไม่ว่าอะไรเลย เขาเบะปากทำไมอะป่า
หนูก็งงว่าเขาเบะปากเก่งมากเลยอ่ะ
ทำไมคะทำไมคะคุณหนูเขาเขาเธอเบะปากทำไมเธอทำหน้าเหมือนหรือว่านี่เป็นหน้าเธอ
เธอเกลียดอะไรฉันหรือเปล่าหรือยังไงไหนพูดสิ
ฉันรักเธอเบน
เอาเรารักกัน
ไม่เธอแฝดแล้วแล้วตอนเด็กๆเธอเธอไม่ดำเหรอ
ฉันไม่ดำค่ะ
คือความขาวของเขาที่เขาอยากขาวนี่อยากขาวเหมือนใครมีไหม
โอ้โหหยกกล้วยเลยค่ะป๋า
อยู่อยากกล้วยเดี๋ยวก่อน
ห ยวกด้วย
คนบ้าอยากขาวเป็นหยวกกล้วยจริงเหรอจริงป่ะเนี่ย
เรื่องจริง
โอ้ย
เอ้า ไม่ตอนนั้นก็ไม่ได้ถึงขั้นขนาดอยู่กู้หรอกแต่หมายถึงว่าอยากขาวให้ได้มากที่สุดอะเพราะตอนนั้นเหมือนแบบพอเห็นรุ่นพี่สวยๆหุยคนนี้ขาวจังเราอยากสวยเหมือนคนนี้จังเลยอะไรอย่าง
อ่า
เช่น
เงี้ย
เช่นยกตัวอย่างชื่อสักคนนี้เช่นเช่น
อ่ะรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า
เขาอยากขายนี่
แป้งออนจิลาค่ะป๋า
อ่ะประมาณนั้นได้ใช่พี่แป้งออนศิลา
ขาวสว่าง
ใช่อยาก
ขาวสว่าง
โอ้โหพูดประโยคแรกในรายการ
ขอขาวสว่าง
ขาวสว่าง
ขาวสว่าง
เขานึกภาพตาม
ขาวสว่าง
ความปากกันนะ
เป็นเป็นธรรมดา
เบะปากกันนะ
ใช่เขาเบะปากเขาเป็นอะไรอ่ะ
เธอคิดว่าเบนเขาชอบเบะปากหรือว่าเธอเป็นอาการเธอเองเนี่ยเบะปาก
เป็นเบนค่ะป๋า
อ๋อเบนชอบทำปากนี้เบนนั่นไง เห็นไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าหนูฝึกตามแบบใช่เหรอเราทำแบบนี้เหรอ
ทันทีเลย
ไม่แต่อันนี้คือเขามุมปากไง
ใช่มันเป็นว่ามันเป็นตัวเขาไม่ใช่
เออเออ
เอ ไอ
เออเออ
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันไม่ใช่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะมันคอมันย่นย่น
คอยนคอยน
อ้าวเบน
พอมีรอยเส้นแบบนี้นะ ดูแล้วเนี่ยอายุจริงๆอายุมากกว่าบูมด้วยแต่ว่าไม่ได้มากกว่าบูมเยอะมากกว่าบูมสักประมาณปีหนึ่ง
ถ้ามากกว่าป้าบูมปีหนึ่งก็รับเบี้ยคนชราได้แล้วค่ะ
อุ้ยโอ้ยแรงนะ
เขาว่าพี่แก่อะ
เออ
เดี๋ยวพอออกมาแนะนำร้านโบท็อกคอเลย
บูมอย่าบูลลี่
ไม่ได้บูลลี่เขาบอกว่าเป็นเส้นซับนะมีเส้นที่คอย่นนะ
อ่า
เนี่ยเป็นเส้นซับนะอ่า
มีเส้น
หนูนึกถึงพี่เป็นคนหนึ่งเลยชอบทำอย่างนี้
เอาเรื่องต่อไปเธอแฝดเรื่องต่อไป
เบาๆนิดนึงนะเธอเบาๆอย่าพูดเยอะ
เขาเป็นคนไม่ค่อยเกรงใจใครค่ะป๋า
เกรงใจนี้หมายถึงไงคะไม่สนใจใครอย่างเงี้ยเหรอ
เขาไลฟ์สดไม่เกรงใครใจจริงๆไม่เกรงใครใจจริงๆ
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ไม่ไม่เก่งเลยนะ
เกรงใจ
ไม่เกรงใคร ไม่เกรงใจใครป๋า
ใจใจ
ไม่เกรงใครใจ ชอบตรงเนี้ยไม่เกรงใครใจเลย เธอเบนเธอเป็นคนไม่เกรงใครใจเลยนะ ใช่เปล่า
อย่าขยับอย่าขยับ
เธอทำเนี่ย
ป๋าหนูตื่นเต้นจะได้เล่าเรื่อง
โอเคโอเค แต่ยอมรับยอมรับว่าเบนเนี่ยเป็นคนไม่เกรงใครใจเลย เฮ้ยคอยดู
ป๋าคือเขาไลฟ์คุยกับแฟนคลับอยู่ดีๆนะเขาอยากจะไปเข้าห้องน้ำเขาก็ไปเข้าห้องน้ำ
อ้าว
แล้วนอกจากเขาไปเข้าห้องน้ำแล้วนะเขาไม่ปิดไมค์ป๋า
จริงเหรอ
แล้วป๋าคิดดูว่าเขาเข้าไปทำอะไรในห้องน้ำล้างมือ
บ้า เขาไปทำอะไร
เขาปูดปากปูดปาก
บ้า
ล่า
แล้วไม่ปิดไมค์อย่างเงี้ยเหรอไม่ปิดไมค์อย่างเงี้ยเธอเธอไม่ไม่เปิดไฟแล้วเธอยังไม่ปิดไมค์ด้วย สิ่งที่ควรควรเธอควรจะเปิดเธอไม่เปิดสิ่งที่เธอควรจะปิดเธอไม่ปิด เธอนี่ช่างไม่เกรงใครใจเลย
หนูจะได้อธิบายไหมเนี่ยตลกก็คือบอกก่อนว่าวันนั้นเป็นวันที่หนูซื้อไมค์ติด ติดไมค์ไร้สายอ่ะเออไวเลสครั้งแรกแล้วซื้อมาแล้วก็ทดลองเรากำลังไลฟ์สดอยู่แล้วอุ้ยเห่อรีวิวอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์ไปด้วยแล้วก็พูดคุยไปด้วยแล้วก็ลองไมค์ไปด้วยแล้วก็ติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วปรากฏว่าคือปวด
เออเออจริงเสื้อเอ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 อ เออเออเออ เออเออ เออ โอ้ เออเออเออ
ก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องน้ำโดยที่ลืมว่ามีไมค์
อุ้ยแต่บท โห
เคยชินไงเพราะว่าปกติไม่มีไมค์
ใช่ถูก
เออเออเออ
ถูกวันนั้นก็เลยรีบเข้าห้องน้ำ
เออ
กำลังจะกดเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วกำลังจะกด
ปั๊บ
ไม่ติดอยู่
เออเออเออ
แล้วก็เลยรู้ก็เลยรีบปิดแต่รู้แล้วมันไม่ทันแล้วแหละเพราะเขาน่าจะได้ยินเสียงไปหมดแล้ว
อ๋อ
เสียง
ไม่เป็นไร
เสียงแบบไม่เกรงใครใจเลย
เขาอาจจะคิดว่าห้องน้ำมีน้ำตกตกแต่งนะบ้านตกแต่งน้ำตก
ไม่หรอกเพราะหนูบอกเขาด้วยหนูกำลังจะไปเข้าห้องน้ำด้วยไงเดี๋ยวพี่พี่พี่ค่ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะสองนาทีค่ะวิ่งเข้า พอปิดไมค์ไม่ทันแล้วก็วิ่งออกมาดูหน้าจอก็คือทุกคนแบบ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ทุกคนก็คือได้ยินหมดแล้วเบนปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์แล้วหนูก็แบบอายมากตอนนั้น
เออ เราเข้าไปแชร์ต่อไหม
สิ่งแรกที่หนูแวบในใจตอนนั้นคือกลัวคนอัดคลิปมากแล้วแบบเอาไปแชร์หรือเปล่าอ่ะเพราะว่า
โอ้ คงไม่หรอกมั้ง
ไม่มีหรอกถ้ามีก็คงหลุดไปแล้วมันผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว
เออมีเด็กคนนี้แหละที่สนใจ
เธอนั่นแหละ อัดคลิปหรือเปล่า
ฉันก็พิมพ์ไปบอกเธอแล้วว่าติดไมค์ติดไมค์
เธอเธอดูเขาด้วยเหรอเธอดูเขาด้วยเหรอ
เฮ้ยแสดงว่าต้อง อยู่ในไลฟ์
โอ้โหป่าเขาไลฟ์ตลอดเลย
ฉันพิมพ์ไปบอกเธอนั่นแหละ
อืม ออนไลน์ตลอด
เสื้อแดงเขาก็ไลฟ์บ่อยเหมือนกันป่า
ฉันเคยชนจอกับเธอปะล่ะอันแน่
อะไรนะ
อะไร อะไรอะไรเขา
เลิกลากเลิกลากเลิกลาก
เธอเลิกล่างเหรอ
พีเคตลอดเลยเธออ่ะ
เออก็เธอเคยชนจอด้วยอ่ะเธอไม่มีเพื่อนเธอกดมาหาฉัน
ปากทำไมอะเข้าใจปะ
คนดูดูอยู่คนเดียวมั้งน่ะ
คนเดียวคนเดียวแต่เป็น เอ็ม วี พี ก็โอเค
เออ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 เอาเงียบ
ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
วันนี้ไปออกกำลังกายมาหรือยังคะ
ฉันรักการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อ
ออกอะไรบ้างครับ
อยากออกกับน้องพลน่ะ
เอ อ
เสียงสองทำไมอ่ะ
ว้าวเสียงปกติ
ถ้านอนไม่หลับจะทำยังไงครับ
โทรหาน้องอ่องได้ไหมคะ
เออ
โทรได้ครับผม
มี
หลังหกโมงนะพี่
มีสักห้าแสนไหมจ๊ะ
ฮะมีสักห้าแสนไหมจ๊ะ
พี่ร้อนเงินเหรอฮะ
ปกติปกติเป็นสายสายนักแสดงหรือว่าพิธีกรหรือว่าเป็นนักร้องค่ะ
ก็ทำได้หมดอะแต่ถ้าสายพิธีกรก็กลัวจะไปแย่งงานคนเสื้อแดงอะ
แต่ว่าคุณคุณต้องเป็นคนที่มีมีน้ำเสียงที่ดีแล้วอยู่ในวงการมานานแล้วใช่ไหม
ขอบคุณค่ะป้าบูม
โอ้โหบ้าบูอย่างเงี้ยบ้าบูอย่างเงี้ยเล่นบ้า
ป้าบูมป้าบูมป้าเบนน่ะทำไงดีอะ
ป๋า
ทำไมคะ
เวลาเบนเขาตื่นเต้นเนี่ย
ทำไม
เขาจะแบบ
ทำไม
เปล่าต้องถามป้าบูมกับน้องพลแล้วก็น้องอ่องว่าได้กลิ่นอะไรหรือเปล่าวันนี้
เดี๋ยวก่อนนะ อย่าบอกว่าตื่นเต้นแล้วตดแตกแม่ เธอตื่นเต้นป่ะวันนี้เธอตื่น
ไม่ตื่นไม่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 ค่ะ
ไม่ตื่นเต้นเขาบอกไม่ตื่นเต้นถ้าตื่นเต้นเขาจะยังไงเหรอ
เขาจะมีกลิ่นค่ะป๋าคือเขาเป็นคนเหงื่อออกเขาจะมีกลิ่นเป่าเล็กๆ
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอเหรอ
จริง เมื่อก่อนนะคะเมื่อก่อน
เขาประกวดนางสาวลำพูนค่ะหมายเลขสามสิบแปด
โอ้โห โอ้โหจริงป่ะเนี่ยเบอร์นี้อ่ะ
เรื่องจริง
คนทั้งลำพูนได้กลิ่นนั้นค่ะป๋า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ประกวดนางสาวลำพูนมีกลิ่นจักรแล้ ที่จังหวัดลำพูนประกวดจักรแล้กันเหรอ
ใช่
นั่นเป็นความสามารถพิเศษเขาป๋า
ได้รางวัลหนูได้รางวัลนะหนูได้นางสาวลำพูนจริงๆนะที่หนึ่งแต่หนูไม่กล้า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
เขาได้ค่าหมายเลขสามสิบเจ็ดและสามสิบเก้าไปแล้วเพราะว่ายืนอยู่ข้างหน้าเขาและข้างหลังเขาค่ะป๋า
เวอร์มาก
สามเจ็ดกับสามเก้าตาย
ตายแล้ว
ตายไป ตายไปบ้าบอจริงเหรอ
ไม่จริงแต่ก็มีกลิ่นจริงๆแหละ ไม่คือตอนนั้นนะมันเป็นครั้งแรกที่เรารู้แล้วเราก็ไม่เตรียมตัวเหมือนเหมือนเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะมีกลิ่นออก
ทำไม อายุเท่าไหร่ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
น่าจะสิบเจ็ด
อ๋อเด็กน้อยเด็กน้อยเออ
ใกล้สิบแปด ใช่ตอนเด็กมากแล้วตอนนั้นอ่ะคนจะชอบชมหนูว่าหนูเป็นกลิ่นกลิ่นเด็ก กลิ่นหอมเด็กอยู่ตลอดเวลาเราก็เลยไม่รู้ตัวว่าเราแบบมีมีกลิ่นตอนเวลาเราตื่นเต้นแล้วก็เราก็ไม่รู้แล้วตอนนั้นน่ะเหมือนเออเป็นวันตัดสินวันสุดท้ายอะไรเงี้ยขึ้นเวทีใหญ่อะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบตื่นเต้นเราไม่เคยประกวดเวทีใหญ่แล้วก็แบบตื่นเต้นมากกลัวด้วยตื่นเต้นอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้มีกลิ่นออกมาโดยที่เหงื่อแบบเหงื่อแตกถึงเนี่ยเหงื่อทั้งตัวแตกหมดเลยแล้วก็มีกลิ่นออกมาแล้วเราก็เฮ้ยเรารู้แล้วว่าเรามีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ทันแล้วอ่ะมันต้องขึ้นเวทีรอบแรกไปแล้วอะไรเงี้ยพอขึ้นเวทีรอบแรกไปแล้วรอบที่สองก็คือตอนนั้นก็วิ่งลงมาเข้าห้องน้ำล้างล้างล้างแล้วมันหาโคโลนไม่ทันอ่ะก็เอาแป้งขอแป้งของพี่เลี้ยงอ่ะโปะเข้าไป
เออ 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 รู้ตัวแล้ว เออเออ เออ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 
โผล่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
คือเหงื่อออกเห็นว่าเหงื่อออก
แต่คนอื่นอาจจะไม่ได้กลิ่นก็ได้เราได้กลิ่นเอง
ใช่
หนูก็ไม่รู้อ่ะแต่เขาก็
คนอื่นได้กลิ่นไหม
มันกลายเป็นระแวงไงพี่สมมุติว่าเขามองเฮ้ยเขาเขาได้กลิ่นว่าหวาน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงเลยค่ะป่าได้กลิ่นค่ะ
ต้องถามเบอร์สามเจ็ดสามเก้า
หนูคือหมายเลขสามสิบเจ็ดในวันนั้นค่ะป่า
ดีใจด้วย
ต้องถามคนที่ได้ที่สองที่สาม เขาได้กลิ่นหรือเปล่า
แต่จำได้ว่ารอบแรกที่มาขึ้นเวทีแล้วมันทำไม่ทันอ่ะหนูเดินหนีบมากเดินหนีบเดินเร็วตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะดมได้นะพี่ดมดม
อ๋อไม่ไม่ อะไรก็
ไม่ต้องห่วงเขามีของเขาแล้ว
บูมมีกลิ่นของบูมอยู่แล้วไม่เป็นไร
เนี่ย
ช่วงนี้ที่บ้านฝนตกบ่อยไหมครับ ไม่เผื่อแบบขากลับอะไรอย่างเงี้ย
ตกบ้างไม่ตกบ้างค่ะน้องอ๋อง
ตกบ้างไม่ตกบ้างค่ะ
ดีแล้วครับดูพยากรณ์อากาศก็ดีแล้วครับ
ติดรถพลไปได้เพราะว่าพลมีคนขับ
ไอ้นี่ก็เป็นคนถามว่าอาจจะอยากไปส่งก็ได้ให้กลับรถพลได้ไงเราบ้าสมมติเขาไปส่งได้ไหม
ได้ค่ะน้องออก
อืม
ครับผมแต่รถผมเต็มครับไปกับพี่พลก็ได้ครับ
น้องออกลูก
ที่บอกว่าชอบออกกำลังกายชอบออกกำลังกายอะไรครับ
ก็มี weight training บ้างต่อยมวยบ้าง
ชอบตีแบดหรือเปล่าคะ
ตีบ้างไม่ตีบ้างค่ะเข่ามีปัญหานิดหน่อยค่ะ
ว่าเข่ามีปัญหาเหรอคุณอายุเท่านี้เข่ามีปัญหาเหรอ
ป่าบางทีเดินมันก็นิดนิดหน่อยหน่อยบ้างป่าก้มหยิบคมหยิบของ
เบะทำไมอ่ะ
เบะทำไมโอ้โหโอ้โห
พี่บูมพี่บูมเดี๋ยวบอกหาแบบทรีทเมนต์ที่มือให้ได้นะมือ
ทำไมครับทำไมฮะทำไมฮะคุณไปบูลลี่อะไรมือเขาครับ
มือฉันน่ะไม่ต่างกับคอเธอเลย
โอ้ยโอ้ย
ก็เดี๋ยวพาไปซื้อแล้วก็ใช้ด้วยกันค่ะป้าบูม
โอเค ขอบใจนะ
ลักษณะคุณเหมือนไม่อยากตอบกับผู้หญิงสองคนเลยนะ
เหมือนรังเกียจแล้ว
หน้าตาคุณน่ะ
แตกปากตลอดเลยอ่ะ
พอผู้ชายถามแล้วคุณยิ้มแย้มแจ่มใสพอเสื้อม่วงกับเสื้อแดงถามด้วยคุณเนี่ย
น้องพลชอบออกกำลังกายที่ไหนคะ
แถวสวนรถไฟครับ
เออ
เดี๋ยวไกลไปเหรอสวนรถไฟไกลไป
มันร้อนน่ะน้องพล
สุดท้ายคุณมีอะไรอยากคุยกับคุณเบนไหม
รู้หรือยังว่าฉันคือใคร
ฉันเดาไว้ในใจหนึ่งคน
ฉันจะรอฟัง
ฉันจะรอฟังโอเคขอบคุณมากนะครับแฟนคนละฝาน้องเบนนะครับขอบคุณครับ
ผมว่าคล้ายๆมากเลยคือต้อง น่าเป็นพี่ดาวพี่ดาวณัฐภัสสร
ณัฐภัสสร
ว่าเขาดูตอบโต้แบบว่ากล้าเล่น
พูดเก่งว่างั้นเถอะ
แย่งคำตอบผมอะ นี่ไงแย่งไปแย่งคำตอบผมอ่ะคือการตอบโต้ของเขาการพูดของเขา
บุคลิกท่าทาง
ใช่ครับเวลาถามเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวคุณดูมือโปรผมนี่เสื้อแดงนี่มาหลายครั้งไม่แน่จริงไม่แน่จริงไม่มารายการผม
การพูดกับผู้ชายแบบ
เออ
อุ้ยลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเออ
เออ
เออนี่นี่นี่
บูมว่าน่าจะเป็นคุณแอร์เวลาแอร์เขาแบบคุยกับว่า
ไม่รู้
โอ้ยลูกอะไรไงลูกแล้วก็ดูจากไหล่ไหล่แคบเขาตัวเล็กคุณแอร์ตัวเล็กมากเขาพูดถึงการไลฟ์คุณแอร์เขาชอบมาชนจอกับดิฉันแล้วบูมก็จะเห็นแค่เนี้ยของแอร์
แล้วหนูอ่ะ
คิดว่าเป็น พี่หญิงหญิงค่ะ
หญิงไหน
หญิงหญิงสรุชาเขาชอบทำอย่างเงี้ยชอบเบะปากชอบพูดแบบนี้อ้าอะไรอย่างเงี้ย
หญิงหญิงสรุชาหนูทายว่าเป็นหญิงหญิงสรุชานะครับถ้าเป็นน้องหญิงหญิงถือว่าวันนี้สำเร็จแต่ถ้าไม่ใช่เซอร์ไพรส์เชิญค่ะ น้องเบนเชิญ มาดูกันครับวันนี้แปดคนละฝาของน้องเบนคือ
คุณแอร์คุณแอร์คุณแอร์
ดาวพี่ดาวครับ พี่ดาวพี่ดาวพระสอน
ดาว
หญิงหญิงสรุชาค่ะ
และแฝดคนละฝาของน้องเบนวันนี้ คือ
ฝาแฝดของคุณเบนจะเป็นใครช่วงหน้ารู้กันครับ